นิยายเสียงเรื่อง หวานรักกับดักใจ อารัมภบท เสียงแฟลชดังพร้อมแสงสว่างวูบวาบกลางเวทีงานเปิดตัวเสื้อผ้าแบรนด์ดัง เมื่อบรรดานายแบบและนางแบบต่างเดินเรียงแถวออกมาโชว์ตัวในชุดเท่ แล้วเสียงกรี๊ดกร๊าดจากแฟนคลับก็ดังระงมทั่วบริเวณ เมื่อชายหนุ่มผมสีน้ำตาลแดงเจ้าของดวงตาสีฟ้าคราม เดินออกมาจากหลังเวที ฟรานซิส แวนคลีฟ ชายหนุ่มผู้มีใบหน้าหล่อเหลาคมเข้ม บุคลิกของเขาดูเท่นักในสายตาของคนมอง รูปร่างสูงใหญ่ หุ่นนักกีฬา วัย ยี่สิบห้า ปี เขาคือดารานักแสดงหนุ่มที่กำลังเป็นที่นิยม คงไม่มีใครไม่รู้จักผู้ชายคนนี้ เพราะนอกจากเจ้าตัวจะเป็นนักแสดงแล้ว ยังเป็นลูกชายนักการเมืองผู้ทรงอิทธิพลคนหนึ่งอีกด้วย นั่นเองที่ทำให้เขาได้รับความสนใจจากสื่อต่างๆเป็นพิเศษ ชายหนุ่มผมสีน้ำตาลแดง เดินกลับหลังเวทีทันทีหลังจากหมดหน้าที่ พิธีกรสาวประกาศเชิญนักร้องแขกรับเชิญขึ้นมาแสดงบนเวที เป็นอันเสร็จงานของเหล่านางแบบนายแบบ ฟรานซิสก้าวเข้ามาในห้องแต่งตัว เปลี่ยนชุดเป็นเสื้อยืดสีขาว กางเกงยีนสีน้ำเงินเข้ม ตามด้วยแว่นกันแดดสีดำ แล้วคว้ากระเป๋าเดินออกมา ด้วยความรวดเร็ว ฟรานซิส จริงหรือเปล่าครับที่มิสเตอร์แวนคลีฟตั้งใจจะให้คุณเล่นการเมืองด้วย ยังไม่ทันได้ออกจากห้างสรรพสินค้าก็ถูกกลุ่มนักข่าวเข้ามารุมสัมภาษณ์ตามคาด นักแสดงหนุ่มขบกรามแน่น เมื่อได้ยินเกี่ยวกับบิดาตน เพียงพริบตาก็กลับมายิ้มแย้มราวกับว่าไม่รู้สึกขุ่นเคืองใดๆทั้งสิ้น เรื่องนั้นผมยังไม่ได้คุยกับพ่อเลยครับ ได้ยินมาว่าพ่อของคุณอยากให้คุณเดินตามรอยเท้ามากกว่าทำงานเป็นนักแสดง จริงไหมครับ จริงครับ ตอบกลับตรงๆ พับผ่าสิ คนกำลังรีบจะมาถามเซ้าซี้ไร้สาระอยู่ได้ แล้วคุณไม่สนใจบ้างเลยเหรอ เรื่องนี้ผมยังไม่ได้คิดครับ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ คุณต้องออกจากวงการบันเทิงไหมคะ เหยี่ยวสาวอีกคนถามต่อ ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ อนาคตเป็นเรื่องไม่แน่นอน เขาตอบเรียบเรื่อย พยายามไม่แสดงออกว่าหงุดหงิดกับคำถามน่ารำคาญพวกนี้แค่ไหน แล้วจริงหรือเปล่าคะ ที่เขาพูดกันว่าคุณไม่ค่อยกินเส้นกับคุณโรเบิร์ตเท่าไหร่ คำถามจากนักข่าวสาวคนเดิม เรียกนัยน์ตาสีครามตวัดมองคนพูด นั่นไม่ใช่เรื่องของเธอ น้ำเสียงบ่งชัดว่าไม่สบอารมณ์เป็นอย่างมาก ฟรานซิสไม่รอฟังคำถามต่อไป เดินฝ่าวงล้อมออกจากตึกห้างสรรพสินค้ามายังที่จอดรถ ชายหนุ่มกระชากประตูรถสปอร์ตสีดำออก แล้วโยนกระเป๋าลงเบาะนั่งข้างคนขับ จังหวะกำลังจะก้าวขึ้นรถ กลับมีมือหนึ่งมาคว้าแขนหนุ่มร่างใหญ่ไว้เสียก่อน เดี๋ยวก่อนฟรานซิส เสียงหวานเอ่ยเรียกคนกำลังฉุนเฉียวให้หันกลับไปมอง ไปให้พ้นแมรี่ ฉันกำลังอารมณ์ไม่ดี แมรี่ฟอร์ดเป็นหญิงสาววัย ยี่สิบเจ็ด ปี เธอมีใบหน้าสะสวย เส้นผมสีดำยาวดัดเป็นลอนตรงช่วงปลาย ดวงตาสีน้ำตาลคู่โตจ้องหน้าดาราหนุ่มดุๆ ก่อนจะตีป้าบลงบนแขนแข็งแรงนั้นแรงๆไปหนึ่งที หากเป็นปกติฟรานซิสแวนคลิฟคงโวยวายใส่ ทว่าตอนนี้เขาไม่มีอารมณ์จะคุยกับใครทั้งนั้น แม้แต่ผู้จัดการส่วนตัวอย่างแมรี่ก็ตาม นายไปพูดกับนักข่าวแบบนั้นได้ยังไง มันไม่ดีเลยนะ คนไม่ดีแค่นเสียงหัวเราะ ปัดมือหญิงสาวออกจากแขนตน ใครใช้ให้ถามเรื่องบ้าบอแบบนั้นกัน หัดควบคุมอารมณ์ให้มากกว่านี้หน่อยจะได้ไหม แมรี่ถอนหายใจ เธอทำงานเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้กับฟรานซิสมานานหลายปี จึงพอรู้ว่าเจ้าตัวไม่ค่อยถูกกับพ่อตัวเองสักเท่าไหร่ ฟรานซิสเป็นลูกชายเพียงคนเดียวของโรเบิร์ตแวนคลิฟ นักการเมืองที่ทรงอิทธิพลมากคนหนึ่ง เกวน แวนคลิฟ เจ้าของธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์ ผลิตหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กและนิตยสารชื่อดัง ดังนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าหากฟรานซิสจะมีผู้หญิงมาติดพันมากมาย ด้วยฐานะบวกกับหน้าตาหล่อเหลา จึงเป็นที่ชื่นชอบของทั้งสาวน้อยสาวใหญ่ ฉันจะพูดยังไงมันก็เป็นเรื่องของฉัน ฉันรู้ว่านายโมโหที่ถูกจี้ใจดำ เธออย่ามาทำเป็นรู้ดีไปหน่อยเลย ฟรานซิสไม่อยากพูดด้วยแล้ว จึงก้าวขึ้นรถ แต่ก็เป็นอีกครั้งที่ถูกผู้จัดการสาวขวางทาง ฉันเป็นผู้จัดการของนายนะ ฉันต้องรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับนายสิ หญิงสาวกอดอก ประโยคหลังเรียกเสียงหัวเราะจากฟรานซิสออกมาจนได้ ฟรานซิสขำซะเสียงดัง จนคนฟังเริ่มหน้าหงิกงอ เธอไม่ได้รู้เรื่องของฉันไปซะหมดหรอก ตอบพลางดันร่างผอมบางให้พ้นทาง จากนั้นขึ้นมานั่งบนรถ เสร็จงานแล้วฉันไปก่อนล่ะ แล้วปิดประตูเสียบกุญแจสตาร์ทรถ แมรี่เคาะกระจกทันที ทำให้อีกคนต้องกดปุ่มเลื่อนกระจกลงอย่างเสียไม่ได้ อะไรอีก เธอนี่ก็จู้จี้จุกจิกน่ารำคาญจริง นายจะไปไหน นี่เพิ่งสิบเอ็ดโมงครึ่งเองนะ ไปกินมื้อเที่ยงกับฉันก่อนสิ ฉันมีเรื่องงานจะคุยด้วย ฟรานซิสส่ายหน้าหลังจากฟังจบ ปฏิเสธทันควัน เรื่องงานไว้โทรคุยกันก็ได้ ฉันมีนัดแล้ว โทษที เดี๋ยวสิ นัดอะไร ที่ไหน กับใคร เธอร้องเสียงดังทำตาโต แต่ดาราหนุ่มกลับฉีกยิ้มกว้าง แล้วกดปุ่มเลื่อนกระจกขึ้น ฟรานซิส ลงมาคุยกันให้รู้เรื่องก่อน ชายหนุ่มไม่ฟัง เหยียบคันเร่งหักพวงมาลัยออกจากลานจอดรถไปทันที ทิ้งให้ผู้จัดการสาวสวยยืนอ้าปากพะงาบพะงาบ กำมือชี้นิ้วอยู่เพียงลำพัง ตาบ้า กลับมาเดี๋ยวนี้นะ ทิ้งกันแบบนี้ได้ยังไง ฟรานซิสหัวเราะอารมณ์ดีที่สลัดผู้จัดการสาวได้ ดวงตาสีฟ้าครามเหลือบมองสมาร์ทโฟนบนเบาะนั่งด้านข้าง เมื่อได้ยินเสียงเรียกเข้า พอเห็นว่าเป็นเบอร์ของแมรี่เท่านั้น ก็จัดการปิดเสียง ตามด้วยเอากระเป๋ามาวางทับอีกชั้น เขาเบื่อที่จะต้องมานั่งตอบคำถามของเธอเต็มที ขนาดแม่แท้ๆยังไม่มาวุ่นวายกับชีวิตเขาขนาดนี้เลย ใช่ว่าฟรานซิสจะไม่รู้ว่าผู้จัดการสาวคิดยังไงกับเขา บางครั้งแมรี่แสดงออกชัดเจนว่ารัก เป็นห่วง หวงมากเกินกว่าทำหน้าที่ ซึ่งมันทำให้รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะเขาไม่เคยคิดอะไรกับแมรี่เกินกว่าเพื่อนหรือพี่สาว ยุ่งเกินไปแล้ว เขาสั่นศีรษะสลัดความรำคาญใจทิ้งไป พลันนึกถึงสถานที่ที่กำลังจะไป ก็เผลอยิ้มโดยไม่รู้ตัว มือข้างหนึ่งเอื้อมไปหยิบใบปลิวของร้านเบเกอรี่สวีทขึ้นมา ริมฝีปากยิ้มกว้างมากขึ้นยามนึกถึงใบหน้าเจ้าของร้านเบเกอรี่ กดปลายเท้าเพิ่มความเร็วอีกระดับหนึ่ง เพื่อจะได้ไปให้ถึงเร็วที่สุด ไว้เจอกัน ลูอิส คราวนี้นายเสร็จฉันแน่